น้องไนล์
เฮ้ย
ใช่คนนั้นหรือเปล่าอุ้ย นั่นมัน
โกโกวา
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ครูกวักมือเรียกเราด้วยเอ้านั่นมันขุนเขาไม่ใช่เหรอ
คุณเขาคุณเขาอยู่ไหนคุณเขา
ขุนเขา
คุณเขาโดนจับไปแน่เลยหนูสงสารหนู
แย่แล้วครับน้องๆเราหากันจนค่ำแล้วเนี่ย ขุนเขาก็ยังไม่โผล่ออกมาเลย
เฮ้ย นั่นใครอ่ะ
ไม่รู้ขุนเขาไปไหน
นั่นใครอ่ะป๊าป๊า
ใครเหรอพี่นาย
เฮ้ยนั่นมันคุณเขากับ
ใคร
หนูดีมันด้วยจ้า ไม่ป๊าป๊าหนูเห็นใครก็ไม่รู้แอบดูเราอยู่
เฮ้ยจริงหรือเปล่าพี่นาย
จริงครับ
ใครจะมาแอบดูเราพี่นาย อยู่ที่นี่มันเป็นสวนสาธารณะนะเนี่ยมันก็อาจจะมีคนอื่นที่เขามาเล่นสวนสาธารณะเหมือนเราหรือเปล่า ไม่เอานะพี่นายไม่ต้องคิดมากวันนี้เรามาหาอะไรเล่นสนุกสนุกกันดีกว่าเอาอย่างนี้เล่นอะไรดีพี่นาย
เล่นทรายไหม
เล่นทรายเหรอวิ่งไล่จับดีกว่าไหมปล่อยฉุบกันใครแพ้ต้องวิ่งหนีใครชนะเป็นตำรวจโอเคไหมอ่าเป่ายิงชุบ เฮ้ย น้องไนล์ชนะน้องไนล์เป็นโจรเฮ้ย น้องไนล์เป็นตำรวจใช่ไหมไปป๊าป๊าจะเป็นโจรเองทางงานปะเดี๋ยวเราเล่นวิ่งไล่จับกันดีกว่าไปไปเลยน้องไนล์วิ่งไล่ป๊าป๊านะเอ้ยเอ้ย
หน้าป๊าป๊า
เอ้ยจับยังก็จับไม่ได้หรอกน้องไนล์อุ้ย
เฮ้ยจับได้แล้ว
อุ้ยอุ้ย อุ้ย น้องไนล์
เฮ้ย
ป๊าป๊าว่าป๊าป๊าเห็นแล้วนะ ใช่คนนั้นหรือเปล่าอุ้ย นั่นมัน
โกโกวา
เฮ้ย หน้ากากโกโกวาใช่หรือเปล่าที่น้องไนล์บอกว่าเจอคนใส่หน้ากากแอบดูเราอยู่ จริงเปล่าเฮ้ย
อันนี้แหละ
เขายังแอบดูไม่หยุดเลยอ่ะเอาไงดีหนีดีกว่าหนีดีกว่าอุ้ยน่ากลัวน่ากลัวอุ้ย
นี่สิ
อุ้ยน้องไนล์เห็นใช่ไหมเมื่อกี้หน้ากากโกโกวาน่ากลัวจะตาย เราเปลี่ยนที่เล่นดีกว่ามาเล่นตรงนี้ดีกว่าพี่นาย เราเล่นอะไรดีครับตรงนี้
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมวิ่งไล่จับอีกแล้วเหรออ่ะอ่ะถ้างั้นป๊าป๊าเปลี่ยนกันบ้างป๊าป๊าวิ่งไล่พี่นายวิ่งหนีโอเคไหมไป
Okay.
มาพร้อมยังวิ่งไล่แล้วนะไล่แล้วเอ้ย จับให้ได้อย่าหนีนะอย่าหนีนะพี่นายอย่าหนี <laughs> เกือบได้แล้วเกือบได้แล้วฮึบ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  ฮึบฮึบเฮ้ย พี่นาย พี่นาย เจออีกแล้วอุ้ย
อุ้ย
นั่นไง เฮ้ย ครูกวักมือเรียกเราด้วยเอ้านั่นมันขุนเขาไม่ใช่เหรอ เฮ้ยแย่แล้วพี่นายหน้ากากโกโกวาอุ้ย หายไปแล้ว
เฮ้ย
หน้ากากโกโกวาเอาตัวขุนเขาไปแล้วพี่นาย พี่นายรู้เปล่าตอนนี้นะหน้ากากโกโกวากลับมาอีกแล้วนะภาคสองรู้เปล่า อุ้ยมันกำลังจะมาอีกแล้วหรือว่าตัวจริงเขาจะมาแล้วเขาก็มาจับตัวขุนเขาไปเอาไงดีเราตามไปดูตรงนั้นหน่อยไหมเผื่อขุนเขาจะอยู่ตรงนั้นเราจะได้ช่วยขุนเขาได้ปะเราไปดูกันพี่นายพี่นายระวังนะ ต้องระวังนะเขาอยู่ตรงนี้แน่เลยพี่นาย
เฮ้ย
เฮ้ย
หายไปแล้ว
ไม่มี ไปแล้ว ทำไงดี แย่แน่เลย
เขาเขาหายไปแล้วป๊าป๊า เขาโดนจับไปแน่เลยหนูสงสารหนู
อุ้ยแย่แล้วครับน้องๆดูเหมือนว่าขุนเขาจะถูกจับไปพี่นายร้องไห้ใหญ่เลยทำยังไงดี พี่นายไม่ต้องร้องไห้นะเราจะหาทางหาทางช่วยกันช่วยขุนเขากลับมาให้ได้ปะเราไปสำรวจดูอีกทีดีกว่าปะ
คุณเขาคุณเขาอยู่ไหนคุณเขาคุณเขา
ขุนเขา ขุนเขาอยู่ไหน
คุณเขาอยู่ไหน คุณเขาคุณเขาคุณเขา
ขุนเขา
คุณเขา
ตรงนั้นหรือเปล่าพี่นายหลังหินนี่มีไหม
ไม่มี
มีไหมครับ
ไม่มี
ไม่มี ขุนเขา
คุณเขาเฮ้ย
มีไหมพี่นาย ไม่มี
จะเจอป๊าป๊าแทน ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี คุณเขาคุณเขา
ขุนเขาโอ้โห อุ้ยแย่แล้วครับน้องๆเราหากันจนค่ำแล้วเนี่ย ขุนเขาก็ยังไม่โผล่ออกมาเลย
เฮ้ย นั่นใครอ่ะ
ไม่รู้ขุนเขาไปไหน
นั่นใครอ่ะป๊าป๊า
ใครเหรอพี่นาย
เฮ้ยนั่นมันคุณเขากับโกโกวา
ใคร เฮ้ย ขุนเขามาแล้วเฮ้ยเฮ้ยโกโกวาจะมาจับเราเฮ้ยทำไงดี
คุณเขา
ขุนเขาหนีเร็วหนีเร็ว เอ้า ขุนเขาทำไมไม่หนีอะครับ
จ้ะ
ขุนเขานี่มันโกโกวานะขุนเขา
เขาบอกว่าอย่าเล่นกับหนู
เขาจะมาจับหนูไปเหรอ
เขาจะมาเล่น
เฮ้ยเขาจะมาเล่นกับขุนเขาเหรอ นี่ที่เธอกดรอยตามพวกเราอะ เธอจะมาอย่าบอกนะว่าเธออยากจะมาขอเล่นกับเราแค่นั้นเอง
ใช่แล้ว ฉันอยากจะมาเล่นด้วยเพราะฉันไม่มีเพื่อนเล่น
เฮ้ยจริงๆด้วยขุนเขาเมื่อกี้ขุนเขาไปกับโกโกวามาใช่ไหมแล้วโกโกวาทำอะไรขุนเขาไหม ไม่แล้วทำอะไรกัน
เล่น
เล่น เล่นกันเหรอ
อยากเล่นไหม
โอ้ย เฮ้ย อยากเล่นเล่นได้ด้วยเหรอ เธอ
ฉันจะพาพวกเธอเล่น
เธอมีเธอมีเกมเหรอ
โกโกวา ใช่
เกมแบบไหน
สควิดเกม
เฮ้ย แล้วจะตุยเย่จริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่เกมสนุกสนุกพาเด็กๆเล่นกันอ่ะ
รอ เล่นสนุกสนุกเหรอ อ่ะอ่ะ
ถ้างั้นเราไปเล่นเกมกันเล
ลอง ได้ได้ปะ
ย อ่าพร้อมนะ
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
<laughs> นิ่งๆนะ นิ่งๆนะ โกโกวาโกเจอคิคือมีตาจุ๊บ เฮ้ย เฮ้ย พี่นายล้ม
เฮ้ยล้มหรือเปล่า
เฮ้ยล้มหรือเปล่าไหนสำรวจดูดิ ไหนดูซิมามิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ขยับ รอดรอดรอด
รอดรอด
อ่ะ อ่ะ มา
เฮ้ยผ่านหมดแล้วเหรอเนี่ย
ผ่านไปหมดแล้ว
โอ้
โอ้โห เป็นไง เก่งนะ
เก่งมากเลยเด็กๆเย้
เย้ โอ้โห ในที่สุดเราก็ผ่านเกม สควิดเกม ได้แล้วนะครับน้องๆ โอ้โห
ได้แล้วค่ะ
เด็กๆเก่งมากเลย เอ้า มามีอีกแล้ว
มามีอีกแล้วพาเด็กๆเล่นเกม Squid Game นะเพราะตอนนี้กำลังฉายเลยนะเพื่อนๆภาคสองฉายแล้วฉายแล้วใน
โอ้โห ฉายยัง เอาเลย
Netflix
อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะครับน้องๆ หน้ากากโกโกวา มีแต่ในหนังเท่านั้นนะ น้องๆไม่ต้องกลัว
ใช่แล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามช่อง Nudee ทีวี
นี่ ช่องโอนายชอน
แล้วก็ช่องขุนเขาทีวีด้วยนะ
ขอไม่
โอเค คลิปนี้ไปแล้ว
อัปปะตักปะตัก
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน
บ๊ายบาย
บุยบุย